ทำไมนายชอบถามลองภูมิทุกวัน และเราก็ไม่ใช่อับดุลนะที่จะตอบอะไรยากๆแบบนั้นได้ ถ้าคุณเจอเจ้านายที่ชอบถามชอบซักไซ้ไล่เลียงบ่อยๆแบบนี้ จะทำยังไงดี สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ one percent Solution Podcast ที่จะเอาอาหารฝรั่งที่น่าสนใจมาแปลงเป็นอาหารไทยๆที่ย่อยง่ายให้คุณนำไปใช้ได้ทันที โดยเชฟพีแพทย์หญิงธนิดาค่ะ วันนี้เป็น episode สิบสาม ค่ะ อยู่กับนายชอบถามเหมือนโดนลองภูมิทุกวัน อยู่ยังไงไม่ให้อึดอัดใจ ค่ะ Mindset และ How to นะคะ ในวันนี้เนี่ยค่ะ มาจากหนังสือการบริหารคนด้วยหลักห้าธาตุนะคะ ที่คุณเปี่ยมศักดิ์คุณากรประทีปเขียนไว้จากสำนักพิมพ์สุขภาพใจค่ะ ในในเล่มนี้เขาจะแบ่งคนออกเป็นห้าธาตุนะคะ ถ้าคุณเจอนายที่แบบบ้าข้อมูล เป็นนักวิเคราะห์อย่างเจาะลึกรู้อะไรแล้วรู้จริงเนี่ย แสดงว่าคุณกำลังเจอกับนายธาตุดินเขาให้แล้วค่ะ อืม ซึ่งหลายตอนที่ผ่านมานะ ไม่ว่าจะเป็นธาตุไฟธาตุน้ำธาตุทองธาตุไม้เนี่ย พี่ก็จะเล่าใน pattern ที่เหมือนกันหมดค่ะ ก็คือลักษณะของนายแต่ละธาตุ วิธีการรับมือและข้อควรระวังค่ะ ซึ่ง episode ก่อนๆเนี่ยเราพูดถึงนายทั้งสี่ธาตุไปแล้วค่ะ วันนี้ค่ะ เราจะมาพูดถึงการเอาตัวรอดกับนายธาตุธาตุดิน ซึ่งเป็นธาตุสุดท้ายกันค่ะ ลักษณะที่โดดเด่นมากๆเลยของนายธาตุดินก็คือความสามารถในการคิดวิเคราะห์ตั้งคำถามช่างสังเกตค่ะ และต้องรู้จริงในเรื่องที่กำลังสนใจ ดังนั้นค่ะวิธีการที่นายธาตุดินจะได้ข้อมูลมาก็คือการถามอย่างเจาะลึกนั่นเอง แต่หลายครั้งเนี่ยไอ้คนที่ถูกถามก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยจะถามอะไรนักหนา มีแต่คำถามยากๆเหมือนโดนลองภูมิตลอด ความจริงก็คือเราก็แค่มองต่างมุมค่ะ ถ้าเราลองไปมองในมุมมองของนายธาตุดิน นายก็จะแค่รู้สึกว่าก็ถามแค่นี้เองไม่เห็นยากอะไร เป็นคำถามปกติ แต่ในมุมมองของลูกน้องนะ ลูกน้องจะรู้สึกว่านี่มันยากอยู่นะ ไอ้คำถามของนายเนี่ย แล้วจะถามอะไรลึกซึ้งขนาดนั้นนะคะ วิธีการที่เราจะรับมือกับนายธาตุดินค่ะก็คือ หนึ่งคือเราเนี่ยควรจะทำตัวตามแผนของนาย ถ้านายไม่ถามอย่าเสนอ เพราะถ้านายไม่พูดถึงเรื่องไหนแสดงว่าเรื่องนั้นไม่อยู่ในความสนใจของนาย เพราะถ้านายสนใจแล้วก็เขาจะตามหาสิ่งที่เขาสนใจอย่างสุดโลกเลยทีเดียวค่ะ อีกข้อที่เราจะทำได้คือการทำหน้าที่สนับสนุนแผนการ เป็นแนวร่วมเดียวกับเขา อย่าพยายามไปโต้เถียงการทำงานของเขา หากมีโอกาสควรสนับสนุนความคิดของนายต่อหน้าสาธารณชน เพียงเท่านี้เขาก็จะรู้สึกเป็นมิตรกับเราค่ะ เวลามีอะไรก็จะนึกถึงเราเป็นคนแรกๆเลย ข้อควรระวังค่ะเมื่อเราอยู่กับนายธาตุดินก็คือ เวลานายถามไม่รู้จริงอย่าตอบค่ะ หรือแถจนสีข้างถลอก เพราะมันจะทำให้คุณหมดความเชื่อถือในสายตาของนาย หากคุณไม่รู้ก็แค่ตอบว่าผมไม่รู้ครับ หรือถ้าจะให้เจ๋งกว่านั้นอาจจะตอบว่าผมไม่ทราบครับ แต่ฟังแล้วน่าสนใจ ขอเวลาสักหน่อยในการไปหาข้อมูลหรือศึกษาเพิ่มเติม ถ้าทำได้แบบนี้นะคะ คุณจะดูดีมากๆในสายตานาย เพราะนายประเภทนี้รักคนสไตล์เดียวกันก็คือชอบเรียนรู้และพัฒนาความรู้ตลอด เพราะความรู้ทำให้เขากับคุณเนี่ยได้พูดภาษาเดียวกันค่ะ ลองไปทำดูนะคะ เพียงแค่นี้ค่ะ คุณก็จะอยู่รอดและเป็นลูกรักของนายธาตุดินได้ไม่ยากนะ เริ่มง่ายๆก่อนเลย เอาแค่เริ่มเปลี่ยนทัศนคติของคุณกับนาย เวลาที่นายถามเนี่ยจากนายช่างซักไซ้เป็นจริงๆนายก็แค่อยากได้ข้อมูล ถ้าเราเริ่มจากเข้าใจและคิดกับนายได้ไหม พี่เชื่อว่าความสัมพันธ์ของนายและคุณก็จะดีขึ้นแน่นอนค่ะ จบไปแล้วกับการอยู่ให้เป็นกับนายทั้งห้าธาตุ จริงๆแล้วเล่มนี้ยังมีอีกหลายเรื่องที่น่าสนใจนะคะ เช่นจะพัฒนาลูกน้องขาเมาส์ยังไง หรือเราจะดึงศักยภาพของพนักงานตามสไตล์ของแต่ละคนเนี่ย จะดึงออกมายังไงให้ได้มากที่สุด ใครสนใจนะไปหาอ่านได้ค่ะ บอกชื่อหนังสืออีกทีนึง การบริหารคนด้วยหลักห้าธาตุ ที่เขียนโดยคุณเปี่ยมเปี่ยมศักดิ์คุณากรประทีปจากสำนักพิมพ์สุขภาพใจนะคะ ถ้าใครคิดว่าสิ่งที่พี่เล่าให้ฟังเนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์ พี่ฝากกดไลค์กดแชร์ หรือใครมีไอเดียอะไรคอมเมนต์มาได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ เรียนรู้ไวใช้ชีวิตเป็นกับ one percent solution ฟังเรื่องราวดีๆกับพี่ได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ